ก็งานนะเกษตรอะจะทำเรื่องอะไรวะ
ยังไม่รู้เลยอะอะไรดี
ทำงานนะ
ไม่เอา
ไปอ่ะ
เออไปเรียนที่เขาก็แบบเฮ้ยไป เฮ้ยเสร็จกันยัง แล้วนี่จ้าไป
เออคือไอ้ที่
นี่ได้เปล่า
เฮ้ยทำงานอะคิดออกนะทำเรื่องอะไร จะทำเรื่องข้าวโพด
เออดีป่ะพูดเหรอได้ประโยชน์อะไรวะ เยอะแยะเว้ยแล้วแบบมันทำได้หลายแบบด้วยไง
ไปหาในเน็ตเนี่ย
บ้านอยู่ก็มี
เยอะแยะปลูกข้าวโพด
เออไปทำข้าวโพดด้วยกัน
อยากอยากกินน้ำข้าวโพดอ่ะ บอกเลยไปทำบ้านใคร
แล้วจะทำที่บ้านใคร บ้านเราบ้าน
เออบ้านมิวก็ได้
เออบ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ เอาถึงเนี้ย
โอเค
โอเค
เอาไปทำบ้านมิวเนาะ
เออได้ได้
ข้าวโพดคลุกเนย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวโพดกัน เป็นตัวแทนของกลุ่มข้าวโพดนะคะ วันนี้จะมาทำข้าวโพดค่ะ แล้วก็วันนี้ที่เราจะทำคือข้าวโพดคลุกเนยค่ะ
ค่ะ
คือข้าวโพดตอนแรกที่จะได้แบบนี้ เราก็จะเอาไปต้มก่อนเลยต้มกับน้ำร้อนที่เดือดนะคะ
ใช่
ที่เดือดเดือดเลย แล้วก็ต้มเพียงสามนาทีค่ะแล้วมันก็จะได้
ไม่ต้องนานมากค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะได้
แล้วเราก็นำนำมาฝานก่อนนะคะ
เป็นเม็ด
แล้วก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ มันจะเหลืองกรอบมากอร่อยค่ะ
อร่อย
ติดคอ
วัตถุดิบข้าวโพด เนย เกลือ น้ำตาล นมสด
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาทำข้าวโพดคลุกเนยกัน
ค่ะ เริ่มต้นคือเอาข้าวโพดนะคะ ใส่ในภาชนะค่ะ
ครูว่าใส่อันนี้ก่อน
ใส่ข้าวโพดก่อน
ไม่ได้ใส่ข้าวโพดทำอันนี้ก่อนแล้วก็คลุกข้าวโพด
ไม่รู้ให้เขาทำเปล่าเขาตักเขาก็จะใส่เนย
อ่าทำ อ่าทำทำ
อะค่ะ ใส่นะคะสกปรกจังเลยอะ
ใช้มือเลยไม่เป็นไร
กินกันเองเนาะ
เอาอีก
เราก็ตักพอประมาณที่เรากินกันนะคะ
เอาอีก
กินเยอะเนาะ มือก็เค็ม
ค่ะก็
อ่าพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลก่อน เอาหวานพอพอดีพอดีพอดีที่เรากินนะคะ เอาหวานเนี่ย อ่า อ่าหวานพอดีพอดีนะคะ ที่เรากินพอแล้วเดี๋ยวหวานเกินไปแล้วก็ใส่เนยค่ะ แล้วก็พอดีที่เราใส่ที่เรากิน
ใส่เนยเยอะเยอะ
อ่า ใส่เนยเยอะๆ คนกินชอบ ก็ไม่มีน้ำเลยต้องมีน้ำไม่มีพอ
อ๋อ มันต้องมีน้ำปะวะ
อ่าพอไม่ต้องใส่เยอะ
เออมันต้องมีน้ำต้มข้าวโพด
เออ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ใส่นม
นมสดค่ะ
นมสดคาร์เนชั่นหรืออะไรก็ได้ อ่าพอ แล้วก็คลุก
เราต้องมีที่คลุกค่ะ
อ่าคลุกอ่ะคลุก
นี้เราก็จะมาคลุกกันนะคะ
ตอนนี้ อ่า ตอนนี้มันก็หวานเกินไปนะคะเราต้องเติมเกลือนิดนึงเพื่อให้รสชาติพอดี นิดนึงอ่า แล้วก็คลุกค่ะจนเนยละลายเข้ากับข้าวโพดนะคะ เข้ายังคะ
บอกแล้วว่ามันต้องใส่เนยก่อนข้าวโพดนะคะ
ไม่คลุกใส่น้ำ
ถ้วยมันใส่
คลุกให้เสร็จ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
อ่า เสร็จแล้วเราก็เป็นอันเสร็จนะคะก็มาจัดใส่จานค่ะ
ใช่
ค่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะ
ไม่มีง่ายง่ายแล้ว
นี่
นี่ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูเมนูอื่นกันเมนูอื่นกันต่อค่ะ
ต่อคือกันเลย ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำข้าวโพดกันต่อนะคะวิธีก็เหมือนเดิมเลยนำข้าวโพดให้ออกมาฝานออกให้เป็น
ค่ะ ค่ะ ไม่อย่างนี้เหลืองกรอบอร่อย
แบบนี้นะคะ อืม
กินได้
แล้วก็ ระดับน้ำก่อนค่ะ
ใช่อ่ะ ก่อนเอิญนี่ก็มันมา เราก็จะใส่ข้าวโพดลงไป ตามใจที่เราจะกินกินเยอะๆก็ใส่เยอะๆอ้าวแล้วตะหลิวกับพี่ล่ะใช้มือเหรอสกปรกนะ เออไม่รู้เรื่องผู้ช่วย
เราข้าวโพดจำเป็นที่ต้องใช้แบบเครื่องแบบกรองไหมคะหรือว่าทำไม
อ๋อเผื่อบ้านใครไม่มีเราก็ใช้แบบผ้าขาวบางมาคั้นน้ำได้นะคะนี่กับข้าวบางเรา
มันไม่ให้เล่นหรอ
อ่ะเราใส่ต่อถามเยอะจริง
เอาอีกเอาเยอะๆเออเยอะๆออกมาเป็นนี้
เอาเยอะๆชอบใช่ไหม
ครึ่งไหมปะวะมันจะเยอะไปปะไม่หรอกข้าวโพดมันเป็นเม็ด
พอยังอ่ะ
เออ
คนอื่นเขากินด้วยใส่เยอะ
เอาเลย
อ่ะแล้ว ทำไงต่อคะ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำใช่ เพื่อไม่ให้มัน เรียกว่าอะไรอ่ะฝืดเกินไปเออให้มันมีน้ำน้ำหน่อยใส่ไปเป็นน้ำกรองน้ำร้อนน้ำอะไรก็ใส่ไปเถอะ
ไม่ฝืดค่ะเวลาปั่น
พอไหม
พอแล้ว แล้วก็ปั่น
เออใส่แล้วก็ปั่น อ้าวเครื่องปั่นไม่ติด ทำไมล่ะ เฮ้ยเครื่องปั่นไม่ติด
อ่าได้
ค่ะหลังจากเครื่องปั่นใช้ได้แล้วเราทำการต้มเรียบร้อยอ่ะอ่ะแล้วก็ปั่นต่อ เราต้องดูความเหมาะสมเนี่ยถ้ามันฝืดแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มนิดนึงนิดนึงพอ
คนข้างบน
อ๋อเปิดไม่ติด
เหมือนไม่ออกไม่ใช่บอกไม่ติด
ไม่ติดเออไม่ต้อง อ่าใส่พอเยอะไปแล้วพอ ปั่นต่อ โอ้น่ากินเดี๋ยวเดี๋ยวอ่อย ละเอียดยัง ว่าละเอียดพอแล้วแหละ
เอาอะไรอีก
พอแล้วนะละเอียดแล้ว
เอาพอก็ได้
อ่า ค่ะเสร็จแล้วเราก็มากรองกันนะคะต้องใช้ผู้ช่วยค่ะกรองขอใช้ผู้ช่วยค่ะ เข้ามาเข้าดีๆสิเออ
เออเขาดีแล้วเทดิ
อ่าแล้วก็เท จืด น่ากินเหลือเกินบอกเลย อร่อยก็ไม่รู้ เอาให้หมดสิเปลือง
หมดแล้ว
อ่า ค่ะ หลังจากอ่ะพูดแล้วให้พูดแล้ว
ก็ อ่ะ <laughs> ตอนเรากรองมาเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นออกมาประมาณนี้ ก็ถ้าเราชิมแล้วมันอาจจะจืดๆไปเราก็อาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ หรือว่า
ถ้าเราหวานเราชอบหวานเราใส่เยอะๆไป
ใช่
ถ้าไม่ชอบหวานก็นิดเดียว
เสร็จแล้วเราก็เราไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ พอแช่เสร็จแล้วก็สามารถดื่มได้เลย
ใช่
แช่ตู้เย็น
ค่ะก็มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะคะ จะทำอะไรกันคะ
ข้าวโพดทอดค่ะ
ใช่เป็นวิธีง่ายๆจิ๊บๆแต่ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า
ค่ะส่วนผสมของเราก็จะมี
ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราใส่แป้ง เราก็ต้องกะปริมาณอัตราส่วนเราเองที่เราจะทำกันแป้งนี่เรา
บอกด้วยนะ
อ่ะใส่ไปก่อนเดี๋ยวบอกให้ เอาอีก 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 พอ พอก่อนเราก็ต่อไปก็ใส่น้ำเพิ่ม ใส่น้ำเพิ่ม ดูให้มันแบบพอเป็นน้ำ ไม่มันต้องเยอะๆอะ เอาอีกบอกใส่ไปเลยเยอะๆ
คนนี่คนคนคน
กับ
อ่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้ คนไปให้มันเป็นน้ำ ไม่ต้องให้มันใสมากแต่ให้มันข้นๆเอา สาดเตะให้แล้วเนี่ย อ่า
พอ
ปึ๊บยังไงล่ะ อ้าวโหโคตรสวยเลย
ติดปากติดกล้อง
เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ เราก็จะใส่เกลือนิดนึง ให้มันพอแบบมีรสชาติ เออ ทุกคน อ่า ขั้นตอนต่อไปเลย ใส่อะไรคะ สุดท้ายแล้วใส่อะไร
ใส่ข้าวโพด
เออ เอาตะหลิวมาตะหลิว ใช้มือก็น่าเกลียดเกิน เอาตะหลิวตะหลิว
ไม่มีเดี๋ยวนะ
ไม่มีอะไรนี่เราเรียกว่าตะหลิวหรือเปล่า โอ้โห
บ้านกูไม่เรียกตะหลิว
โทษไปเอาเยอะแม่
เอามือได้เลย
ลูกมือกินเลยนะ ล้างมือแล้ว
ก็ยกถ้วยแล้วก็เทของๆสิ เออ
ใส่มา พอแล้วแหละเยอะไป อ่า พอคนเสร็จเราก็ไปตั้งไฟกัน ไปทอดนั่นแหละ ทอด
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ
ไป อ่าถึงวิธีการทอด เพื่อให้มันเดือดค่ะเราต้องด่ามันอะด่าด่าดิด่า
ขอร้องเถอะ
ไอ้ชั่ว อีบ้าอีเลวเดือดที ยาอ่อนแล้วค่ะ พอเรารอน้ำมันร้อนแล้วค่ะจะเสียงน้ำแปะแปะแปะอย่างเงี้ยมาดูมาดูดูดูดิมาดู
ใช่แบบ
เออดูไปเออเห็นปะ
มั่วเปล่า
หนึ่งแป๊ะมันแปะแล้วแหละมันมันร้อนแล้วเอานิ้วจิ้มดูก็ได้ อ่ะผู้ช่วยมาสิเข้ามา อยากทำไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ใส่กันใส่ให้ดูก่อน
ทำ อ่ะใส่ เอาใส่ที่การตักไม่ต้องเยอะอะ ต้องเยอะอะประมาณนี้ก็ได้อ่ะแล้วก็ใส่ไป อ่า ดูความสวยงาม อ่ะผู้ช่วยทำความสวยงามอ่ะ
ตอนแรกกูยังไม่ใช่ผู้ช่วยเลย
โอ้โหเลอะเทอะมากผู้ช่วย ไล่ออกจากครัวแล้วไปใส่ใกล้ๆมันติดกันดิ
อ๋อ
ใกล้ๆ
ให้มันเหลืองอย่างนี้นะ แต่อันนี้เริ่มจะไหม้แล้ว ว้า เราก็เอามาพักไว้ก่อนค่ะถ้าจัดใส่จานเลย มันจะเป็นน้ำมัน
ลงไปไหนอะใครใช่เย็นลง อ้าวใครเอาลงไปไหนอ่ะ
มันอยู่ไหน
อืม ก็
มันเป๊ะเลยอะ
อ่ะ